สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจจากข้อมูลรอบตัวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เปิดมาด้วยข่าวที่หลายคนคงให้ความสนใจกันเยอะเลยนะครับ กรณีคุณเอ๋ พรทิพย์สกิจใจ ที่ทางคุณป๋อ ณัฐวุฒิสามีออกมาเปิดเผยว่ากำลังเผชิญกับโรคมะเร็ง ก็มีกำลังใจส่งไปให้เยอะมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นข่าวที่ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นนะคะว่ามะเร็งนี้มันใกล้ตัวเราจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นใคร มีชื่อเสียง หรือว่ามีฐานะการเงินยังไงก็เกิดขึ้นได้หมดเลย
จริงครับ แล้วพอเป็นข่าวคนดังอย่างคุณเอ๋เนี่ย ซึ่งคือแน่นอนว่าท่านก็คงมีกำลังทรัพย์ มีศักยภาพในการเข้าถึงการรักษาที่ดีที่สุดแหละครับ แต่คำถามที่ตามมาสำหรับคนทั่วไปสำหรับพวกเราเราท่านๆก็คือ แล้วถ้าเป็นเราล่ะ ยิ่งพอรู้ว่าโอ้โห ค่ารักษามะเร็งนี่มันแพงมากๆ แพงมหาศาลจริง ๆ วันนี้เราเลยอยากจะมาลองขุดคุยข้อมูลกันหน่อยครับว่า โอกาสในการรักษาของคนไทย โดยเฉพาะคนที่ใช้สิทธิบัตรทองหรือ 30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ย มันช่วยตรงนี้ได้ยังไงบ้างนะ
ค่ะ ก็คือเป้าหมายเราวันนี้อยากจะทำความเข้าใจ ระบบหลักประกันสุขภาพ หรือว่าเป็นเหมือนตาข่ายความปลอดภัยด้านสุขภาพที่สำคัญมากๆของไทยนี่แหละค่ะ ว่ามันช่วยในการต่อสู้กับโรคที่ค่าใช้จ่ายสูงลิ่วอย่างมะเร็งได้ยังไงบ้าง
ครับ ประเด็นเรื่องค่าใช้จ่ายนี่น่าสนใจมากเลยครับ อย่างกรณีคุณเอ๋ คนอาจจะมองว่าโอเค เป็นคนมีชื่อเสียง มีกำลังทรัพย์ น่าจะไม่กังวลมากเท่าไหร่ แต่สำหรับคนทั่วไปแล้ว การเจอมะเร็งนี่มันอาจจะหมายถึงหายนะทางการเงินได้เลยใช่ไหมครับ
หนักหน่วงมากค่ะ จากข้อมูลที่เราเห็นกันเนี่ย การรักษามะเร็ง โดยเฉพาะถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชน ค่าใช้จ่ายนี่พุ่งสูงจริง ๆ อาจจะเป็นหลักแสนหรือไปถึงหลายล้านบาทได้เลยนะคะ ไม่ใช่เรื่องแปลก อย่างข้อมูลที่ยกตัวอย่างมา ยามุ่งเป้าหรือ targeted therapy บางตัว อาจจะถึง 8.5 ล้านบาทได้
โห8ล้าน5
ค่ะ หรืออย่างยาภูมิคุ้มกันบำบัด immunotherapy ที่มีประสิทธิภาพสูงมาก ๆ เนี่ย ค่าใช้จ่ายรวม ๆ อาจจะแตะ 3-15 ล้านบาทได้เลย
โอ้โห 15 ล้าน
ค่ะ ตัวเลขระดับนี้มันก็เป็นเหมือนกำแพงที่สูงมาก ๆ เลยนะคะสำหรับคนส่วนใหญ่ แบกรับไม่ไหวจริง ๆ
ฟังแล้วท้อเลยนะครับ ตัวเลขหลักล้านนี่คือแทบจะหมดตัวกันได้เลย แล้วตรงนี้เองใช่ไหมครับ ที่ระบบ 30 บาทรักษาทุกโรค หรือบัตรทองเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆ มันช่วยแบ่งเบาภาระตรงนี้ได้จริง ๆ แค่ไหนครับ
นี่คือจุดที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ สิทธิบัตรทองเนี่ยถือเป็นหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าที่เป็นหัวใจหลักของระบบสาธารณสุขไทยเลยก็ว่าได้ เพราะครอบคลุมคนไทยจำนวนมหาศาลจริง ๆ ค่ะ สิทธิประโยชน์ที่ให้กับผู้ป่วยมะเร็งภายใต้สิทธินี้ ก็ค่อนข้างกว้างขวางมากนะคะ ตั้งแต่การตรวจวินิจฉัยเบื้องต้น การผ่าตัด เคมีบำบัดหรือคีโม รังสีรักษา รวมถึงยาที่จำเป็นหลายรายการในบัญชียาหลักแห่งชาติ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือบัญชียาจ2ซึ่งเป็นยาจำเป็นแต่ว่ามีราคาสูงมากๆ บางรายการ ซึ่งตรงนี้ผู้ป่วยจะร่วมจ่ายน้อยมาก หรือบางทีก็ไม่ต้องจ่ายเลยทำให้เข้าถึงการรักษาที่เป็นมาตรฐานได้ค่ะ
ว่าถึงแม้จะเจอโรคร้ายแรงค่าใช้จ่ายสูงอย่างมะเร็ง แต่คนไทยส่วนใหญ่ก็ยังพอมีทางออกในการรักษาโดยที่ไม่ต้องถึงกับล้มละลายไปก่อนอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันช่วยลดความเสี่ยงให้จะเกิดหายนะทางการเงินจากค่ารักษาได้มหาศาลเลยค่ะ
แล้วเรื่องการป้องกันล่ะครับ หรือการตรวจเจอแต่เนิ่นๆ สิทธิ์นี้ครอบคลุมด้วยไหมครับ
ครอบคลุมค่ะ เรื่องการป้องกันสิทธิบัตรทองก็ให้ความสำคัญนะคะ มีบริการตรวจคัดกรองมะเร็งที่สำคัญสำคัญฟรีหลายอย่างเลย เช่น มะเร็งปากมดลูก มะเร็งลำไส้ใหญ่ แล้วก็มะเร็งเต้านม ซึ่งการตรวจพบเร็วเนี่ยมันเพิ่มโอกาสในการรักษาให้หายขาดได้มากขึ้นเยอะเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ นอกจากจะครอบคลุมค่ารักษาแล้ว เหมือนจะมีนโยบายที่เข้ามาช่วยเรื่องความสะดวกด้วย ที่ได้ยินมาคือ มะเร็งรักษาทุกที่หรือ canceranywhere อันนี้มันคืออะไรแล้วมันเข้ามาช่วยแก้ปัญหาอะไรเป็นพิเศษครับ
อ๋อ canceranywhere อันเนี้ยเป็นนโยบายที่ออกมาเพื่อช่วยลดอุปสรรคเรื่องระยะทาง แล้วก็เรื่องเวลารอคอยการรักษาค่ะ คือสำหรับผู้ที่ใช้สิทธิบัตรทองนะคะ พอได้รับการวินิจฉัยแล้วว่าเป็นมะเร็ง ก็สามารถเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลไหนก็ได้ที่อยู่ในเครือข่ายโครงการและมีศักยภาพในการรักษา ได้ทั่วประเทศเลย โดยที่ไม่ต้องใช้ใบส่งตัว ยกเว้นครั้งแรกนะคะ ที่ต้องไปยืนยันการวินิจฉัยก่อน
อ๋อครับครับ
ซึ่งจุดนี้มันจะต่างจากสิทธิประกันสังคมอยู่นิดนึง ที่ปกติแล้วจะผูกติดกับโรงพยาบาลที่เราเลือกลงทะเบียนไว้ตอนแรกใช่ไหมคะ
ครับผม
อันนี้ก็จะทำให้ผู้ป่วยมะเร็งที่ใช้สิทธิบัตรทองเนี่ยเข้าถึงการรักษาเฉพาะทางได้เร็วขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยค่ะ
ฟังดูเป็นระบบที่พยายามพัฒนาพยายามปรับปรุงให้ตอบโจทย์ผู้ป่วยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ถ้ามองในภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นไปอีกหน่อย นโยบาย 30 บาทหรือบัตรทองเนี่ยมีความหมายต่อสังคมไทยยังไงบ้างครับ นอกเหนือจากเรื่องการรักษาพยาบาลโดยตรง
จริงๆ แล้วมันเป็นมากกว่าแค่โครงการรักษาฟรีนะคะ ต้องบอกว่ามันคือการลงทุนในทรัพยากรมนุษย์เลยก็ว่าได้ แล้วก็เป็นเครื่องมือที่สำคัญมากๆ ในการช่วยลดความเหลื่อมล้ำในสังคมด้วยค่ะ มันทำให้คนไทยทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในสถานะทางเศรษฐกิจแบบไหน รวยหรือจน มีหลักประกันว่าอย่างน้อยๆ เนี่ยจะเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่จำเป็นตามมาตรฐานได้ มันเหมือนเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานเลยนะคะ ที่ช่วยค้ำจุนชีวิตคนจำนวนมากจริง ๆ แล้วก็เป็นเหมือนตะข่ายความปลอดภัยทางสังคม หรือ social safety net ที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ช่วยป้องกันไม่ให้ครอบครัวต้องล้มละลาย ต้องหมดเนื้อหมดตัวไปกับค่ารักษาพยาบาล โดยเฉพาะกับโรคที่ค่าใช้จ่ายสูง ๆ อย่างมะเร็งเนี่ยแหละค่ะ มันคือหลักประกันสุขภาพที่แบบว่าสำคัญมาก ๆ จริง ๆ นะคะ
ครับ ชัดเจนเลยครับ ฟังแล้วก็เห็นภาพเลย ข่าวของคุณเอ๋ พรทิพย์ก็เป็นเหมือนเครื่องย้ำเตือนเราอีกครั้งนะครับว่ามะเร็งมันใกล้ตัวกว่าที่เราคิด ค่ารักษาก็สูงมากจริง ๆ แต่ก็ยังโชคดีนะครับที่ประเทศไทยเรามีระบบ 30 บาทรักษาทุกโรค เป็นกลไกหลักที่สำคัญมาก ๆ ที่ช่วยให้ประชาชนส่วนใหญ่ยังเข้าถึงการรักษาที่จำเป็นได้ แล้วก็ยังมีนโยบายอย่าง canceranywhere เข้ามาเสริม เพื่อลดช่องว่างในการเข้าถึงบริการอีกด้วย
ใช่เลยค่ะ ระบบนี้ช่วยแบกรับภาระเรื่องการรักษาได้อย่างน่าทึ่งมาก ๆ แล้วนะคะ แต่ทีนี้คำถามที่เราอาจจะต้องขบคิดกันต่อ หรือเป็นประเด็นชวนคิดต่อไปก็คือ ในขณะที่การรักษามีหลักประกันที่ดีระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เราจะทำยังไงให้เรื่องของการป้องกัน แล้วก็การตรวจคัดกรองตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเนี่ย มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นไปอีก เพื่อที่จะช่วยลดจำนวนผู้ป่วย ลดความจำเป็นที่ต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาที่มันซับซ้อน หนักหน่วง ยาวนาน แล้วก็เป็นการลดความสูญเสีย ลดภาระโดยรวมทั้งของผู้ป่วยเอง ครอบครัว แล้วก็ระบบสาธารณสุขของประเทศในระยะยาวได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ต่อไปที่เราต้องให้ความสำคัญกันมากขึ้นค่ะ